ROBOTRAX ทรี ดี Movement ทางเลือกที่เหนือชั้นสำหรับการจัดการสายไฟในระบบอุตสาหกรรมอัตโนมัติ ด้วยความแข็งแกร่งที่ทนทานและวัสดุคุณภาพสูง Robotrax Cable Carrier ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับงานอุตสาหกรรมที่หลากหลายมากที่สุด ติดตั้งง่าย สะดวกและรวดเร็ว ทำให้ลดขั้นตอนการหยุดเวลาซ่อมบำรุงอย่างสมบูรณ์ Robotrax Cable Carrier ให้ความคุ้มค่าสูงกว่าใคร ช่วยป้องกันความเสียหายจากการถูกขูด เฉือนบิดรั้ง ดึงกระชาก และอันตรายอื่นๆ ไม่ว่าคุณจะใช้กับหุ่นยนต์ เครื่องจักรอัตโนมัติ หรือสายการผลิต Robotrax Cable Carrier เป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบในการจัดเก็บและป้องกันสายไฟของคุณ Robotrax Cable Carrier จะผ่านกระบวนการทดสอบที่เข้มงวด เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามีมาตรฐานที่น่าเชื่อถือและความทนทานสูงสุด เรียกหาเรา Planet T and S สำหรับการออกแบบและเลือกใช้ ROBOTRAx Cable Carrier ที่เหมาะสมสำหรับการจัดการสายไฟในระบบอัตโนมัติของคุณ